พาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ต้องเรียกว่าเป็นการชนแบบวินาศสันตโรเลยนะครับแถวพระราม 2รถเมล์เบรกแตกครับชนรถชาวบ้านแล้วก็ดันเป็นโดมิโนเลยพังยับไป14คันครับ ให้ดูจังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมดูรถเมล์ดีๆนะรถเขาก็เริ่มติดจอดกันรถเมล์มาจากด้านหลังดันกันมาแบบนี้
โอ้โห
นี่ มอเตอร์ไซค์ต้องรีบหนีตายกันเนี่ยครับ
โอ้โหนี่มันเบียดกันแบบเหมือนปลากระป๋องเลยอะ
รถเมล์สีน้ำเงินสาย558เคหะธนบุรีสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
กระบะคันนี้คือ
พุ่งชนรถแบบนี้
รถซ้อนคันกันนะคะ
ใช่คืออัดเข้ามาแรงมากๆนะครับคือรถมันติดไงครับก็เลยชนแล้วก็ดันกันเป็นทอดๆพังยับไป14คันมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด18รายนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลจากการสอบถามนายบุญมีอายุ59ปีคนขับรถเมล์คันที่ก่อเหตุก็อ้างว่าขับรถออกมาจากป้ายใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุเลยแล้วจู่ๆจังหวะนั้นเนี่ยเบรกหายคือพยายามจะเหยียบเบรกจะหยุดรถแล้วแต่ไม่สามารถหยุดได้จริงๆไปฟังครับ
ค่ะ
มาถึงที่ว่าจะชะลอน่ะพอเหยียบเบรกก็เบรกมันไม่มีเลย
อ๋อ
ครับเบรกหายไปเลยครับผมก็เลยบังคับรถไม่ได้
ค่ะ แล้วขับมาเร็วแค่ไหนอะคะ
ไม่ได้เร็วครับไม่ได้เร็วก็เพิ่งออกจากป้ายนั่นมา
ด้านตำรวจก็ให้กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางแยกซากรถออกจากกันก่อนนะครับก่อนจะนำรถทั้งหมดไปตรวจสอบที่สน.บางมดพร้อมกับเชิญคนขับรถเมล์คันต้นเหตุไปสอบสวนก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยครับเนี่ยครับเคราะห์ดีไม่มีใครเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นเนี่ย
แต่ความเสียหายหลายคันเลยนะคะ